โอ้ถ่ายแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo 10 fact about คุณเห็นเนี่ยก็เป็น EP แรกเลยนะคะทุกคนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของเด็กๆแบบจัดเต็มนะคะทุกคนตอนนี้นะคะไม่ใช่เวลาที่คุณเห็นเขาจะตื่นนะคะทุกคนเขาก็จะง่วงโอเคนอนตรงนี้มา หนึ่งนะคะคุณเห็นเป็นอีเห็นข้างลายนะคะทุกคนอีเห็นหรือชะมดโดยปกติเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถที่จะครอบครองได้นะคะใครที่ครอบครองก็จะผิดกฎหมายในประเทศไทยถ้าตำรวจเจอมีสิทธิ์โดนจับปรับเป็นแสนเลยนะคะทุกคนแต่ว่าพี่เบลไม่โดนจับแน่นอนนะคะเพราะว่าอีเห็นในประเทศไทยนะคะมีทั้งหมด3สายพันธุ์นะคะที่ไม่ผิดกฎหมายนั่นก็คือ1อีเห็นข้างลายก็แบบคุณเห็นนี่แหละค่ะ2นะคะอีเห็นเครือนะคะ3ก็คืออีเห็นหูด่างนั่นเองนะคะ2นะคะทุกคนใครจะเลี้ยงอีเห็น เฮ้ยนี่ไงแกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฉี่แล้วเหรอ
มันไม่ได้ฉี่ธรรมดาอือด้วย
โอ้โห อันดับที่สอง
ค่อยๆไป นี่คืออะไร ไป คุณเห็นหน้าดูดิเนี่ย ข้อที่2นะคะทุกคนคุณเห็นเวลาตกใจนะคะเขาจะอึและฉี่นะคะเพื่อเป็นการป้องกันตัวอันนี้ที่เขาตกใจเนี่ยเพราะว่าเขาเจอกล้องนะคะทุกคนอันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่พี่เบลไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปคุณเห็นเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตกใจพี่โอ๊ตด้วยนะคะเขาจะชินกับพี่เบลคนเดียวนะคะทุกคนตอนนี้พี่โอ๊ตเขาก็กำลังปฏิบัติการผูกมิตรกับคุณเห็นอยู่นะคะแต่ยังไม่ค่อยสำเร็จดีนะคะได้โชว์เลยนะคะข้อที่2เนี่ย <laughs> ข้อที่3นะคะคุณเห็นเนี่ยเป็นสัตว์ที่กัดเจ็บมากนะคะทุกคนอยากทำให้เขาเชื่องนะคะการผูกมิตรก็คือต้องยอมให้เขากัดนะคะทุกคน
เนื้อสัตว์
ใช่ค่ะมีเลือดทุกวันนะคะพี่เบลเนี่ย <laughs> 4นะคะทุกคนคุณเห็นเป็นสัตว์ที่ตื่นกลางคืนและนอนกลางวันนะคะอันนี้นะคะตามธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะคะทุกคนสำหรับคุณเห็นนะคะเวลาตื่นของเขาก็คือ1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะจนไปถึงเที่ยงคืนนะคะทุกคน5นะคะทุกคนอีเห็นข้างลายเป็นสัตว์ที่กินผักผลไม้นะคะทุกคน 90% นะคะเป็นผักและผลไม้ส่วนอีก 10% จำเป็นที่จะต้องเป็นเนื้อสัตว์นะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยคุณเห็นเนี่ยไม่สามารถที่จะกินผลไม้อย่างเดียวได้นะคะเพราะไม่งั้นร่างกายเขาก็จะไม่แข็งแรงนะคะหรือจะกินพวกเนื้อสัตว์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะเพราะจะทำให้เขาเนี่ยท้องเสียนะคะทุกคนก็ต้องมีผลไม้มาช่วยใน1มื้อนะคะจำเป็นที่จะต้องกินทั้ง2อย่างนะคะเพื่อการเติบโตที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะคะทุกคนข้อที่6นะคะทุกคนด้วยความที่อีเห็นเนี่ยเขาเป็นสัตว์ป่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีสัญชาตญาณหนึ่งนะคะ ก็คือเขาค่อนข้างที่จะขี้กลัวแล้วก็ขี้ตกใจนะคะ ทุกคน แต่ว่าพอเริ่มเชื่องแล้วเริ่มชินแล้วอย่างกับพี่เบลเนี่ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยตกใจมากแล้วนะคะ อีกนิสัยหนึ่งนะคะ แต่อันนี้คุณเห็นไม่เป็นนะคะ ก็คือโดยปกติถ้าเราเจอครั้งแรกเราไม่สามารถที่จะไปจับได้แบบคุณเห็นนะคะ เพราะว่าคุณเห็นเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่องนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ ตัวนะคะ ถ้าเขาผิดกลิ่นเนี่ยเขาจะกัดนะคะ ทุกคนแล้วไม่ใช่กัดแบบกัดเล่นเหมือนในข้อแรก ๆนะคะ คือกัดแบบจริงจังนะคะ กัดแบบ คุณเห็นกลับมาแล้วนะคะทุกคน ข้อต่อมานะคะก็คือข้อที่ 7 นะคะ ของเล่นของคุณเห็นนะคะ ทุกคนอีเห็นข้างลายเนี่ยเขาจะมีนิสัยเหมือนแมวนะคะ ทุกคนอย่างนี้เห็นนะคะเขาจะไม่ชอบให้เราจับตัวนะคะ แต่เขาจะเนี่ยมายุ่งกับเรามาอยู่ใกล้ๆเราอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถจะไปสั่งอะไรเขาได้นะคะ บทจะไม่เล่นก็คือไม่เล่นนะคะ ทุกคนอีเห็นข้างลายของเล่นก็คือ นี่เลยค่ะ ไม้ตกแมวนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่อารมณ์นะคะ นี่คือกัดจนแบบพุนหมดแล้ว หลุดหมดแล้ว
สภาพลุยมาก
อันนี้คือเล่นได้แค่อาทิตย์เดียวเองนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ
ได้ไหมหนู
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่คุณเห็นชอบมากก็คือ ไม้แขวนเสื้อนะคะ ทุกคน เล่นเหมือนกันนะคะ เล่นอย่างเงี้ย ตึ๊ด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 เงี้ยนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคน อีกอันนึงนะคะ ของเล่นของคุณเองก็คือมือของเรานะคะ ทุกคน เล่นแบบแบะแบะแบะอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆแบบเหมือนไต่เป็นแมงมุม นี่ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่แถวๆนี้ค่ะพี่ว่าดูดิ
เห็น ไปอยู่ตรงที่ขี้
เขาก็จะอยู่วนๆเวียนๆนะคะ แต่ตอนนี้เขากลัวกล้องไงคะทุกคน เราก็ไม่อยากไปบังคับเขาเนาะ ปล่อยเขาไปแล้วกันนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ ทุกคน อีเห็นเนี่ยจะต้องตากแดดทุกวันด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเด็กๆนะคะ เราจะต้องตากแดดให้เขานะคะ เพื่อเพิ่มให้กระดูกของเขาเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ใครนะคะที่ไม่ได้ตากแดดให้เขาเนี่ยพอโตขึ้นมานะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าขาเขาเนี่ยกระเพกเลยเดินกระเพกเลย เพราะว่ากระดูกของเขาก็ไม่แข็งแรงนะคะ ถ้าไม่ตากแดด ดังนั้นก็ต้องตากแดดทุกเช้านะคะ ทุกคน ข้อที่ 9 นะคะ ทุกคน อีเห็นเนี่ยจะต้องกินนมไปจนถึง 6 เดือนเลยนะคะ ทุกคน บางคนเอามาตอนอายุประมาณ 2-3 เดือนเนาะ เห็นมีความรู้สึกว่าเขาโตแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอดนมเขาไม่ให้เขากินนมนะคะ แต่จริงๆไม่ได้นะคะ ทุกคน โดยเฉพาะลูกเพาะนะคะ จะต้องกินนมถึง 6 เดือนนะคะ ทุกคน ไม่งั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของกระดูกนะคะ ทุกคน ส่วนข้อที่ 10 นะคะ อีเห็นไม่มีความเกี่ยวข้องกับแรคคูนนะคะ ทุกคน พี่เบลนะพาออกไปข้างนอกทีไรนะคะ น้องๆก็จะตะโกนแรคคูนแรคคูน ไม่ใช่นะคะ ทุกคน อีเห็นกับแรคคูนนี่คนละสายพันธุ์คนละสปีชีส์กันเลยนะคะ ทุกคน หิวน้ำเหรอลูก หิวน้ำ ไป หิวน้ำไป ไปแหละ <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคน 10 fact about คุณเห็นก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้พี่เบลว่าพี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย